ครับขอสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังติดตามทางช่องอีสานบ้านๆนะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็มาเลี้ยงควายคือเก่านะครับ อยู่ทุ่ง อ่าแต่ว่ามื้อนี้นะครับก็สิมาเว้าถึงว่า อ่ามือใหม่นะครับสำหรับ อ่ามือใหม่หลายท่านหลายๆคนนะครับก็กำลังหันมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายนะครับ ในช่วงนี้ อ่าหลังจากที่ อ่า โควิดนะครับ อ่าหลังจากที่โควิดอ่าเข้ามาปีสองปีมานี้นะครับ อ่าก็เฮ็ดให้ พี่น้องเราหลายหลายท่าน หลายหลายคน อ่าที่ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนะครับ ได้รับเงินชดเชย นะครับ อ่าก็ บางส่วนก็มีความเบื่อหน่ายนะครับ ในสังคม กรุงเทพ นะครับอ่าสังคมการทำงาน อ่าโรงงานก็ดีนะครับทำงานบริษัทก็ดี อ่าก็เลยอยาก อ่ามาเฮ็ดอาชีพอิสระนะครับ อยู่นำบ้านเราได้อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่นะครับ อ่าบางท่านบางคนก็มีทุน นะครับ ได้เงินชดเชยจากการทำงาน นะครับก็กลับมาอยู่บ้านอยู่เรือน นะครับก็มาซื้องัวซื้อควายเลี้ยง นะครับ ก็เฮ็ดให้กระแสควายนี่ นะครับ พุ่งนะครับก็เฮ็ดให้กระแสนี้กำลังได้รับความนิยม อ่าจากพี่น้องเกษตรกร เลือกซื้อเลือกหา นะครับ เอามาเลี้ยง นะครับ เพื่อที่สิเป็นอาชีพรองรับ อ่าหลังจากที่ออกจากการจากงานมาแล้วนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ราคา ควายนี่พุ่งนะครับ พุ่งอย่างแรงเลยล่ะครับอ่าในห้วงเวลาปีสองปีมานี้นะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งก็ปีที่แล้วนะครับก็งัวก็เกิดโรคระบาดนะครับ ก็คือโรค lumpy skin นะครับ หลายๆท่านหลายๆคนก็ อ่าว่าควายมันทน นะครับ ก็เลย หันมาเลี้ยงควายหลายนะครับเฮ็ดให้ราคา อ่าควายขยับขึ้นนะครับ อ่าจากตัวละสองหมื่นก็ขึ้นเป็นสามหมื่นสี่หมื่น นะครับ แล้วก็ประกอบกับ อ่ามีการ อ่าประกวดควายงามนะครับ อ่าประกวดควายงามถี่ขึ้น นะครับอ่าประกวดถี่ขึ้น แล้วก็มีการพัฒนา นะครับควายงาม อ่าในการซื้อขายนะครับ ก็ เฮ็ดให้เห็นแล้วว่า อ่าแต่ก่อนก่อนเรานี่ สิบ่เคยมี นะครับ แทบจะบ่เคยมีเลยซื้องัวซื้อควาย อ่าตัวละ สิบล้าน ตัวละเจ็ดล้าน ตัวละห้าล้าน ตัวละล้านสองล้านนะครับ อ่า ทุกมื้อนี้ก็มีให้เห็นนะครับ บ่ต้องเว้าถึง อ่า ซื้องัวซื้อควาย อ่า ในราคาแสนนะครับ หลักแสนนี่เป็นธรรมดานะครับ ซื้อกันเกลื่อนนะครับ ตามตลาดนัดโคกระบือก็มีการซื้อขายเป็นแสนให้เห็นนะครับ ตามคอก อ่า ชาวบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เมื่อมันเป็น อ่า เหตุการณ์แนวนี้นะครับ หรือว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแนวนี้นะครับ แนวโน้มของราคามันก็ยังคงอยู่นะครับ อ่า บัดนี้เกษตรกรพี่น้องเรามือใหม่นี่นะครับ ก็ไปซื้อนะครับ ไปซื้อมาเลี้ยง อ่า เห็นว่ามันราคาดีนะครับ ก็เลยไปซื้อมาแพงๆนะครับ ไปซื้อจากฟาร์มจากคอกดังๆนะครับ มา มาแล้ว อ่า ซื้อมาแล้วก็เอามาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงญ้อนกระแสนะครับ บางคนก็เลี้ยงเพราะกระแสซื่อๆนะครับ อ่า เห็นกระแสดีก็เอามาเลี้ยง อ่า ก็อยากได้ราคาดีดีนะครับ เอ่อ พอมาเลี้ยงแล้วนะครับ เราบ่ได้ใส่ใจนะครับ บ่ได้เลี้ยงด้วยความมักนะครับ มันก็เลยเกิดปัญหานะครับ มันก็เลยเกิดปัญหา อ่า ครับ พอเกิดปัญหาแล้วเราก็มีความท้อแท้นะครับ มีความท้อถอย เบื่อหน่ายบ่อยากเลี้ยงนะครับ อันนี้ก็หลายหลายท่านหลายหลายคนก็เจอปัญหานี้มานะครับ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเบิ่งทิศทางนำนะครับ เอ่อ คันเลี้ยงตามกระแสนี่นะครับ อ่า ขาดทุนทุกรายนะครับ ขาดทุนทุกอย่างบ่ว่างัวว่าควายนะครับ ขาดทุนเบิด อ่า เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราไปซื้อนะครับ ไปซื้อนี่ก็ต้องเบิ่งนะครับ ไปซื้อแล้วก็ต้องเบิ่งที่ไปที่มานะครับ เบิ่งที่ไปที่มาของงัวของควายนำนะครับ ส่วนมากทุกมื้อนี้นะครับ ควายได้รับความนิยมหลายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราไปซื้อนะครับ เราไปซื้อจากคอกจากฟาร์มต่างต่างนี่เราก็ต้องเบิ่งเป็นนะครับ เราก็ต้องมีความรู้นะครับ มีวิชาพอตัวนะครับ เราจั่งไปซื้อ คันเราซื้อบ่เป็นนะครับ เราก็ให้ผู้ที่มีประสบการณ์พาไปนะครับ ให้เพิ่นพาไปซื้อ เพราะว่านะครับ เพราะว่าหยัง อ่า นายฮ้อยหรือว่าพ่อค้าซุมื้อนี้นะครับ ผู้เพิ่นดีก็มีอยู่ดอกครับ แต่ว่าส่วนมากเราสิพ้อแต่ อ่า ผู้ที่บ่ค่อยซื่อสัตย์นะครับ อ่า โดยเฉพาะโกงนะครับ โกงหรือว่าตั๋วนี่ล่ะนะครับ อ่า ตั๋วนี่ส่วนมากเขาสิตั๋วกัน หนึ่งนะครับ ลูกพ่อดังดัง สอง เหล่ากอดังดังนะครับ สาม อายุนะครับ อ่า อายุของงัวของควายนะครับ แล้วก็สี่ ท้องนะครับ ห้า สวมใบสวมหลอดนะครับ นี่ละหลักๆนะครับที่เขาสิตั๋วกัน อ่า ส่วนมากเป็นหยังเขาคือตั๋วแนวนี้นะครับ ตั๋วแล้วนะครับ มันก็เพิ่มราคาได้นะครับ อ่า มันก็เพิ่มมูลค่านะครับ ควายตัวน้อยๆคันว่าลูกพ่อดังๆนะครับ ยกตัวอย่างช้างอุดรนะครับ เบิ้มพันล้านนะครับ เก้าเจริญ อ่า พ่อพันธุ์ดังๆ อ่า นะครับ บัดนี้เราซื้อนะครับ เราก็อยากได้สายพันธุ์ดีๆนะครับ มาพัฒนาเฮ็ดให้ควายเราตัวใหญ่ เฮ็ดให้ควายเรางามนะครับ เราก็อยากได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพ่อค้าเขาเห็นจุดอ่อนในตรงนี้นะครับ เอ่อ เขาก็เลยตั๋วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเบิ่งเป็นนะครับ พา อ่า ผู้ที่มีประสบการณ์นะครับ โดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่นำบ้านเรานะครับ สมัยก่อนนะครับ เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาก่อนนะครับ อ่า เวลาเราไปซื้อนะครับ บางคนถามหาแต่ใบแต่หลอดนะครับ ท้องพ่อใดนะครับ มีใบมีหลอดบ่นะครับ ผมบอกได้เลยว่าทุกมื้อนี้ใบหลอดนี่หาง่ายคักนะครับ บางเทื่อสมบ่ติดเขามาหาขายครับ ใบละสองร้อยสามร้อยก็มีนะครับ อันนี้มีนะครับ ของงัวของควายก็ดีนะครับ สำหรับงัวนี่เห็นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ อ่า บ่อยากว่าเขาเจ้าดอกนะครับ ไผเฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซั้นนะครับ เอ่อ สมใบหลอดของ ซี วาย นะครับ อ่า ใบหลอดนี่เป็นของ ซี วาย แต่ว่าลูกออกมาเป็นซาโลเล่นะครับ อันนี้เป็นงัวนะครับ ควายคือกันนะครับ อ่า ไปตั๋วแต่พ่อพันธุ์ดังๆนะครับ มีใบมีหลอดนะครับ เชื่อถือบ่ค่อยได้ปานใดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราซื้องัวซื้อควายนะครับ ก็ต้อง อ่า รู้จักที่ไปที่มานะครับ รู้ที่ไปที่มาของงัวของควายซะก่อนนะครับ เราจึงซื้อนะครับ อ่า ถ้าเราไปซื้อตามตลาดนัดโคกระบือนี่ครับ มีโอกาสได้ของแท้น้อยนะครับ บอกตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าพ่อค้าเขาก็ซื้อมาคือกันนะครับ คันลักษณะดีๆแหน่นะครับ ก็ อ่า ว่าเป็นลูกตัวนั้นตัวนี้นะครับ อ่า เป็นลูกตัวนั้นตัวนี้ อ่า ถามว่ามีใบมีหลอดบ่นะครับ อ่า ใบหลอดเสียนะครับ เอ่อ ใบหลอดเสียอยู่บ้านอยู่เรือนบ่ได้เอามานำนะครับ คันลักษณะนี้ให้เราเข้าใจไว้เลยนะครับ อ่า ให้เราเข้าใจไว้เลยว่า เอ๊ะ เอ๊ะ นะครับ ลงกินกล้าแล้ว ครับ คันเป็นลักษณะแนวนี้นะครับก็ให้เราสันนิษฐานไว้เลยว่า ความจริงมีน้อยนะครับ ความจริงมีน้อย เราก็ต้องระมัดระวังนะครับในการเลือกซื้อ เอ่อ แล้วก็หางดอกนะครับ หางดอกนี่ก็สำคัญนะครับ เวลาพ่อค้าเขามาซื้อเราเขาก็ตินะครับ เขาก็ติเรา อ่า แล้วก็อีกเรื่องนะครับที่อยากฝากพี่น้องเราไว้ว่า คันเราไปซื้อนะครับ ไปซื้อ อ่า คันซื้อก็ให้ซื้อแม่ลูกนะครับ แม่ลูกที่ อ่า เห็นกินนมนะครับ มีลูกย่างนำกินนมนะครับ บางเทื่อมานำกันอยู่แต่ว่าบ่แม่นแม่ลูกกันก็มีนะครับ ก็อยากให้ซื้อแบบเห็นกินนมนะครับ เราก็จั่งเชื่อนะครับ สิเป็นลูกไผก็ช่างนะครับ เราก็ใช้สายตาเราเบิ่งว่ามันให้ลูกดีบ่นะครับ เราก็จั่งซื้อนะครับ คันซื้อแบบท้องก็ให้ท้องชัวชัวร์ให้ท้องใหญ่ใหญ่นะครับ อ่า อย่างน้อยก็สามเดือนสี่เดือนขึ้นไปนะครับ สามารถตรวจได้ พี่น้องอย่าไปซื้อนะครับแบบเสี่ยงดวงนะครับ ผ่านหนึ่งรอบผ่านสองรอบสมมาแล้วบ่ทันได้ตรวจท้องนะครับ อ่า บ่รับประกันท้องเพราะว่าบ่ทันตรวจนี่พี่น้องให้ระวังไว้เลยนะครับ เอ่อ พ่อค้าเขาก็สิเว้าจั่งซี้เดะนะครับ เออ เพราะฉะนั้นแล้วเราไปซื้อเราก็ต้องเอาแบบมั่นใจนะครับ เพราะว่าเงินเรานี่จ่ายครบเดะนะครับ เราไปซื้อนำเขานี่เงินเราจ่ายครบทุกบาททุกสตางค์นะครับ แต่ว่าเราสิได้ควายมาบ่ครบนี่มันเป็นไปบ่ได้นะครับ เราสิหลุบนะครับ เราขาดทุน ซื้อราคาควายท้องแต่ว่าได้ควายบ่ท้องนะครับ ได้งัวบ่ท้องจั่งซี้นะครับ มันก็เสียเวลาเรานะครับ ยิ่งเราซื้อมาเลี้ยงใหม่นี่นะครับ เวลางัวขึ้นควายขึ้น เราก็บ่จักเวลาผสมมันนะครับ บ่จักเวลาผสม มันก็ยากพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับบ่แม่นว่าคิดอยากเลี้ยงก็ไปซื้อมาเลี้ยงนะครับ ก็ต้องมีความรู้นะครับ มีประสบการณ์พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็จั่งนำมาฝากพี่น้องนะครับ ก็เกษตรกรหลายหลายท่านก็เป็นมือใหม่นะครับก็ระมัดระวังนำนะครับ ไปซื้อนะครับ บางคนก็เงินก้อนสุดท้ายนะครับเอามาซื้อแพงแพงนะครับ เป็นสองแสนสามแสนสี่แสนนะครับ ได้ควายตัวเดียวจั่งซี้นะครับ มันก็เสี่ยงพอสมควรนะครับ เสี่ยงเราสู้แล้วเราซื้อ อ่า ควายนำบ้านเรานะครับ ลักษณะดีดีแหน่จักหน่อยนะครับ เอามาผสมพันธุ์ พ่อพันธุ์ดีดีนะครับ เอามาใส่นะครับ ผสมโตก็ได้นะครับ ผสมโต อ่า ผสม หลอดผสมเทียมก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เราก็เป็นการลดต้นทุนเราลงไปอีกคือกันนะครับ อันนี้ก็นำมาฝากพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ อ่า นำเรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงควาย อ่า มาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงนะครับ ในท้ายสุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับ เอ่อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ฮอด อ่า พันซับไวๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้ห้าร้อยกว่าแล้วนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ติดตามบ่ได้ขาดนะครับ ติดตามเป็นประจำนะครับ อาจจะบ่ทุกคลิปก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็มากด อ่า เบิ่งนะครับ มาให้กำลังใจก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับ อ่า มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ